ก็เลี้ยงควายนะคะก็อย่างแรกเลยใจค่ะอย่าย้านผู้ลางคนก็ย้านโอ๊ยเลี้ยงยากจั่งซั้นจั่งซี้นะคะลองเบิ่งลองเปิดใจเบิ่งซะก่อนนะคะได้เลี้ยงแล้วก็สิรักแต่กี้ก็บ่ได้มักเดะค่ะย้านคือกันเป็นคนย้านควาย
เพิ่นว่ากะปูข้องค่อยถ่าฝนตกมาให้เย็นชุ่ม นกกระซุ่มหาหม่องซนปัดฝนย่อยหลั่งลง อัดสะดงตาเว้นย่อยเบิดเวลากะล่วงหล่น คนคือกันพี่น้องเบิดย่ามแล้วกะเล่าตาย อันนี้เพิ่นว่าไว้บอกถึงวางถึงข้าว ถึงฤดูกาลมากะเล่าเป็นแนวนั้น แนวว่าขั้นมันห่างไผกะว่างป่าปล่อย ถาดกะแตกมิดม้อยเป็นแนวนี้อันนี้จังแท้แล้วพี่น้องเอ่ย นี่แหละครับบรรยากาศ คุณครูครับไปโรงเรียน จันทร์ฮอดศุกร์บ่ช่วงนี้ครับ
แม่นค่ะ
เสาร์อาทิตย์ถึงจะได้มาบ้าน
แม่นค่ะ
โอ้ สอนอยู่ไสก่อนครับ
สอนอยู่โรงเรียนบ้านใหม่สามัคคีค่ะ
ใหม่สามัคคี
ตำบลสะเดาใหญ่ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
โอ้ ส่วนพี่น้องทางขแม่พุ่นนะครับ
ค่ะ
อันนี้เพิ่งตัดไปบ่ครับคุณครูนี่
แม่นค่ะ อันนี้คือแปลงนี้ตัด ไปนะคะใกล้ใกล้เบิดแล้วแปลงนี้
โอ้แต่ตัดเป็นบริเวณบ่หลายเนาะตัดขายบ่ครับ
ให้ขายแหน่ให้ควายเจ้าของแหน่ค่ะ
ครับผม
ก็บ่แม่นเชิงว่าขายดอกค่ะ ถ้าพี่น้องมาขอแบ่งจั่งซี้นะคะ
แบ่งกะให้เพิ่น
ค่ะ
แบ่งฟรีบ่
โอ้แบ่งคิดเงินอยู่ <laughs>
<laughs> นี่ก็แบ่งฟรีขายนั่นล่ะนะครับ เอาก็ได้อยากมาขอแบ่งก็มาขอแบ่งนะครับ
ขายกับ
งามเด้อพี่
ตืมส่ำกันค่ะ <laughs> ค่ะ
พี่ครับหนาปึ๊ด เลย พร้อมจะเฮ็ด ตัวนี้แพงโกลาหรือซิกแนว
อันนี้เป็น
แพงโกลาเนาะเป็นแพงโกลาเด้อนะครับ
แพงโกลาอยู่ค่ะ แม่นค่ะ
งามแห้งเด้อนะครับพี่น้องอยากได้พันธุ์อยากได้ให้งัวให้ควาย มาถามเอานะครับ
ค่ะ
เพิ่นปลูกแข่งกับเขาเลยแต่งามกว่าเขาเนาะ
ค่ะ
เอาอีหยังใครครับหลังจากเขาตัดแล้วเหรอ
ก็เป็นขี้ไก่แกบค่ะ เน้นขี้ไก่แกบเป็นหลักเพราะว่าขี้ไก่แกบนี่เพิ่นสิบ่คือขี้งัวขี้ควายนะคะเพิ่นสิ บ่มีวัชพืช นะคะใส่แล้วหญ้าอันอื่นสิบ่แจมนะคะ
มันแจมันจะเป็นหยังไงกัน
มันหาเพิ่นเอาไปเฮ็ดท่อนพันธุ์ที่โตนเพิ่นค่ะ
โอ้
ผู้เพิ่นมาขอแบ่ง
แล้วมันก็สิได้หลากหลายฟาดหญ้าไว้ครับไปนำเลย
<laughs> แม่นบ่คะเนี่ย
บ่ค่อยดีมันบ่
มันบ่ค่อยดีค่ะ ถ้าเอาไปปลูกมันก็สิเฮ็ดให้บ่เกิดนะคะก็สิหญ้าอื่นเกิดนำ
สู่หญ้าธรรมชาติบ่ได้
แม่นค่ะ
โอ้ครับผม เบิ่งงามแห้งเด้อนะครับหญ้าเพิ่นปลูกขึ้นมาฮอดคันแท้บ่ได้จังได
อันนี้
มันลามขึ้นมา
เว้าถึงหญ้านะคะเขาบ่อยากตายอะค่ะเหี่ยลางเทื่อ ขนให้พี่น้องมาเหี่ยแถวนี้ก็เกิดขึ้นมาแล้วค่ะ
โอ้เบิ่งนะครับพุ่น ขึ้นน้ำกันแท้เต็มเลยคือเฮาหอบมาแล้วมันเหี่ย
แม่นค่ะ
พอเหี่ยลงปุ๊บมันก็เกิดของมันเอง
แม่นค่ะ
ใส่ขี้ไก่แกบงามแห้งเด้อนะครับ
เขียวนะคะ
และอีกอย่างหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ควายเฮามันก็บ่ได้รับพวกสารเคมีที่ตก่ค้างจากปุ๋ยนำ
แม นค่ะเพราะว่าเราให้ควายเรานำนะคะ
แล้วยามแล้งเด้อครับ คุณครู
ยามแล้งไดน้ำ
ระบบน้ำระบบน้ำ
<laughs> แถวนี้
ได้
แม่นค่ะต้องไดเพราะแถวนี้สินูนนะคะ
บ่ลึก ลึกบ่ครับจอนั่น
บ่ลึกนะคะ บ่ ประมาณจักเมตร5 เมตร3 เมตรนี่บ่
อุ้ยงามแฮงนะครับหญ้าเพิ่นตะอ่อนซ้อน
นี่ค่ะนี่อันนี้ใส่ขี้ไก่ล่าสุดค่ะนี่
ถ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย คันมีแปลงหญ้าแนวนี้มันก็โอ้ พอดูพอมันซื้อมาเลี้ยงอยู่ อันหญ้าก็บ่ได้ปลูกไว้งัวเต็มคอกจักสิไปเกี่ยวไส
<laughs>
มันบ่ทันป่งเนาะ
ค่ะมาผีเด้อค่ะเด้อ
อยากได้ก็มาเอาเด้อนะครับเพิ่นแบ่งพันธุ์อยู่
อยากได้ก็มาเอาเด้อ เฮ็ดคอกใหม่ค่ะขยับขยาย
เฮ็ดคอกใหม่ และกระดานนี่มองพักผ่อนควาย
<laughs> สลับกันค่ะค่ะ
สปา สปาขี้ตม
เขามักจั่งซี้เดะค่ะ
จริงๆควายมันมักแบบนี้แหละครับมันมักขี้ตมมันมักสปาแม่นแท้ถ้ามีห่มแล้วก็มีขี้ตมหนองน้ำแบบนี้มันมักนอนมัก
ค่ะ มัก
แบบนี้ครับ
ผู้ลางคนว่า
มันผ่อนคลายเด้ผ่อนคลาย
ต้องอยู่ปูนคอกนี่ต้องเป็นปูนซีเมนต์น้ำนี่ต้องสะอาดบ่แม่นเด้อค่ะ
ครับ
ต้องจั่งซี้
แบบนี้ผิวพรรณมันจะดีแห้งเด้อ
แม่นค่ะ
ควายนะครับมันมักสปาขี้ตมแนวนี้ สวัสดีครับพี่น้องนะครับตอนรับสู่งัวแดงแรงฤทธิ์ สีสันบรรยากาศมื้อนี้พามาเบิงควาย4ตัว เป็นฟาร์มควายงามเด้อนะครับ ควายงามซ้ำนี่ก็ มูลค่าหลายอยู่เด้อเว้าเรื่องควายงามมีแค่4ตัวผัดสิว่า4ตัวก็เป็นหยังเด้อครับ แต่ละตัวมูลค่า ซ้ำควายเครื่องคอกพุ่น งามบ่งามบ่เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของเพิ่นนะครับได้ยินข่าวว่าอยากเปิดราคาออกอยู่จักหน่อย เดี๋ยวมาสอบถามเรื่องของประวัติควายจักหน่อยนะครับ เป็นควายของคุณครูนะครับ สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำชื่อจักหน่อยคุณครู
ค่ะครูแนนค่ะ
คุณแน่นเนาะ
ค่ะอยู่คอกนิวควายงามเฮานี่ล่ะค่ะ
พิกัดบ้านยังนี่คุณครู
บ้านหนองพันคานค่ะสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ตรงจากถนนใหญ่ เกือบเยื้องกับไอเอทานอนเนาะ
แม่น
ซอยเข้าไปเอทานอนนะครับเยื้องๆกัน เข้ามาประมาณจัก100 เมตรก็พอนะครับ
อยู่
เลี้ยงมาโดนแล้วคุณครู
โอ้ยเลี้ยงมาโดนละค่ะ
โดนเลย
โดนตั้งแต่สมัยควายถูกๆพู้นล่ะค่ะ
ถึกนี่ตัวจักบาท
<laughs> ถูกตั่ว
ตัวจักบาทถึก
ถูกๆนี่ก็หลักหมื่นต้นๆจั่งซี้นะแม่น
หมื่นต้นๆโอ้ย
ซุมื้อนี้10,000บ่ได้ของเขาเจ้าเดะค่ะ
ตัวนี้มือหนึ่งสิได้แต่กระโหลงมัน
เอา <laughs> ย้านนะเนี่ยค่ะ
ได้แต่กระโดงคอมัน บ่ตัวนี้เด็กคุณครูนี่เว้าเดี๋ยวเสียเวลาเว้าเรื่องควายเลยนี่
เออ
งามๆนี่
ตัวนี้นะคะนี่
อ่อนซ่อนมัน
แม่สวยค่ะ
ชื่อสวย
แม
สูงหลายปานใดคุณครู
่ 150 บวกอยู่ดอกค่ะ
ป๊า ดโธ่
บ่กล้าบอกดอกว่า50เท่าใดเนาะ
เบิ่งครับควายงามเบิ่งมองไอ้มันเคิ้นว่าบีแข้งมันบ่ค่อยพอเด้อทั่วไปที่ผมถ่ายตลาด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขนอยู่เข่านี่
อันนี้เพิ่นก็
ว่ามันนกกด
มีเอา
บ่ค่อยมีเด้
บ่มีค่ะ
หายากเด้ครับขนอยู่เข่าสูง150บวกให้เพิ่นอยู่ดอก
50 บวกอยู่ดอกค่ะ
ท้องจักเดือนคุณครูตัวนี้
ประมาณ3 เดือนค่ะ
ท้อง3 เดือน
แม่นค่ะ
โตเท่าใดในท้อง ได้ลูกจักตัวละ
ตัวที่สองค่ะ
ลูกที่2ในท้อง
โอ้ยตัวที่สามค่ะ
2หรือ3นะครับ
ตัวที่สามค่ะ นี่ตัวที่สองเป็นนั่นน่ะนะคะ
มันมีประวัติจังไดเนี่ยครับควายตัวนี้
ตัวนี้
โครงสร้างใหญ่ๆมันต้องมีที่มาที่ไปผมว่า
เป็นมีเรามีกอยเหรอค่ะ
แม่นครับ
เป็นลูกของเงินอุทัยค่ะ
แม่นี่เป็นลูกของเงินอุทัยเด้อนะครับนี่
แม่นค่ะ เป็นสายอุทัยลอยก็ว่าได้ค่ะ
สายอุทัยลอยก็ว่าได้
ค่ะ
ครับผม
ก็ได้ไปประ
ใน ท้องในคุณครูน้ำยังวันนี้
ในท้องนี่เป็นสลามชนค่ะ
สลามชน
ค่ะ
ขาใหญ่แห้ง เนื้อโต ดีแห้งครับ
ค่ะ ก็ งานประกวดก็ได้พาไปน้ำเพลินนี่เหรอคะ
ตัวนี้เอาไปนำ
เอาไปค่ะ
โอ้เอาไปโซเอาไปเขาส้ม
ไปชมไปแข่งน้ำค่ะ
หรือไปประกวด แล้วหมอแม่นี่
แม่นค่ะ งานตะการ
ผ่านมาจากสนาม
งานตะการได้ที่สามค่ะ2 ปีซ้อนค่ะ
ตัวนี้
แม่นค่ะ
ตะการล่าสุดน้องคุณรู้ได้ที่ 2 ได้ถ้วยอันดับที่2นะครับแม่นี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นประเภทได้ครับคุณครู
เป็นรุ่นใหญ่ค่ะ
รุ่นใหญ่
ค่ะ
ได้ที่2นะครับเบิ่งงามบ่ ตัวนี้ที่ 3
ที่สามรองที่สอง
พ่อบานว่าที่3ลองที่2 เด้อตัวนี้นะครับ
ที่สองค่ะ
เบิ่งถ่ายครับใหญ่แห้ง งามของเพิ่นอยู่ เปิดอยู่บ่ล่ะค่ะ
แม่ตัวนี้บ่ได้เปิดค่ะเอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะ
ตัวนี้บ่ได้เปิดเด้อนะครับ ขี่คุยสู่ฟังซื่อๆ
<laughs> อันนั้นลูกสาวเพิ่นค่ะนั่น
สายเงินอุทัยงามแห้ง
ค่ะ
ไทยครับเพิ่นจ่ายลูก นี่บ่
นี่ละค่ะ อันนี้ลูกของเงินดีค่ะตัวนี้
ตัวนี้ลูกเงินดีนะครับ
ค่ะก็แม่สวยนี่ล่ะค่ะ
จักเดือนคุณครูตัวนี้
ตัวนี้7 เดือนค่ะ
7 เดือนตัวเมียเด้อนะครับสูง
<laughs>
125ได้แล้ว ขาใหญ่แห้ง
หิวนม
ยังกินนมอยู่
ค่ะ
ตัวนี้ยังบ่ผ่านประกวดบ่
ยังค่ะ
ยังบ่ได้เข้าสนามยังน้อยแห้ง
แม่
เปิดอยู่บ่
เป็นพ่อบ้านมาเปิดอยู่ค่ะ <laughs> ค่ะ
เปิดอยู่เด้อนะครับนี่ต้นน้อยๆนี่ ลูกของไอ้ ซื้อจังก็ซื้อเพิ่น
ไอเงินดีค่ะ
ลูกเงินดี
ซื้อน้องเพชรบัวทองค่ะนี่
เพชรบัวทองเด้อนะครับตัวเมีย
ค่ะ เป็น
งามๆเนื้อโตดีๆหนาๆนี่เพิ่น
อยากอายกล่องแน่อยู่ด้วยค่ะ
หางเบิ่งหางโอ้ยนะครับพี่
<laughs>
กกหางใหญ่นะครับแข้งขา เพิ่นเปิดอยู่เด้อนะครับราคาโทรคุยเอานะครับบ่กล้าว่า จังโทรคุยเอานะครับ
ค่ะ
สายเงินดีเนาะ
แม่นค่ะตอนนั้น
โอ้สายเงินอุทัย
เงินอุทัยเพิ่นนั่นก็
สายเงินอุทัยนะครับ
ซ้ำอุทัยเลือดร้อยคือกันค่ะเพราะ
ซ้ำนี่ซ้ำอุทัยเลือดลอย
ค่ะเพิ่นนั้นเงินดีกะพอเงินดีเพิ่นก็เป็นอุทัยคือกันค่ะ
พอเพิ่นคือเงินดีใบหลอดมี
ค่ะ มีค่ะ
แม่การันตีรางวัล
เป็นรุ่นแรกคุณนะคะ
รองอันดับ2 ก็คือที่3นะครับใน
<laughs>
น้องคู่รู้
ค่ะ
ตะการล่าสุดไปประกวดใช่อีกอยู่บ่นอกเหนือจากตะการ
ค่ะ มีอยู่นี่เพิ่นนี่มีแต่ตะการนะคะได้2 ปีค่ะได้ที่
ตะการไปทั้งสองครั้ง
แม่นค่ะสอง
ครั้งแรกก็ไปอยู่บ่
ไปค่ะ
ได้ยังอยู่บ่ครั้งแรก
ได้รองชนะเลิศอันดับ2คือเก่าค่ะ
ได้ที่เก่า
คือกันแม่น <laughs> ได้ที่เก่า
ห่วย ว่ามันเข้ากักให้แค่นั้นบ่ <laughs> บ่นะครับมันก็เบิ่งลวดเขาก็เบิ่งสวดส่งมันล่ะครับได้ที่สองคือกันไปรอบสองก็ยังคง
ค่ะ ได้
อันดับเก่า
แม่นค่ะรองชนะเลิศอันดับ 2
แม่งามเด้อนะครับ
ค่ะ
แม่เสือสายดี ลูกก็งามแม่นี่เด้อบัดนี้ครับคุณครูมีอยู่สองแม่นะครับแต่ว่า
มีสองแม่เนี่ย
สองแม่แบบงามๆเลย
เพิ่นนี่
โอ้ยตัวนี้
เบิ่งลูกเบิ่ง ลองจับนิดนึง
ผิวพรรณ ดีแห้ง
เพิ่นนี่เป็นเราอุบลลอยเด้ค่ะบาดนี้
เราอุบลเลือดลอยเลยตัวนี้
แม่นค่ะ
สูงหลายไปเลยคุณครู
150บวกกันแต่ว่าสิสูงกว่าเพิ่นนั่นอยู่นะคะ
สูงตัวนั้นกว่าตัวนั้นอีกเด้อนะครับสูงแล้วก็ใหญ่หนาเบิ่งขาครับป๊อดตัว
แม่นค่ะ ยืนงามๆกันดู
อีหยังกินขาเพิ่นเดือกบ่
เดือกค่ะ
โอ้มีเดือกมีเหี่ยนอยู่นี่
<laughs>
ท้องจักเดือนคุณครูตัวนี้
เพิ่นนี่สิประมาณ4 เดือนค่ะท้องก่อนอยู่ค่ะ
4 เดือน ใส่ใบหยังคุณครูตัวนี้
สลามชนคือกันค่ะ
สลามชนคือกันใส่น้ำเดียวกัน
แม่น แม่นค่ะ
สลามชนทั้งคู่นะครับ อุ้ยตัวนี้
เพิ่นนี่ได้ที่2ค่ะนี่ ได้
ไปประกวดน้องครูรู้มั้งคันนี่
งานตะการก็ไปค่ะ
ไล่กันนี่สันสองตัวนี้
แม่นค่ะอันนี้ที่2อันนั้นที่3ค่ะ
โอ้ ได้ถ้วยทั้งคู่นะครับ 2-3แสดงว่าแม่นั่นแพ้เพิ่นแพ้ตัวนี้
ค่ะ แม่นอันนี้งาน
ตัวนี้มาโดนแล้วบ่ครับนี่
ประมาณ
ซื้อมาโดนแล้วปี2
ปี2 ปีแล้วล่ะค่ะ
ปี
ค่ะ
ผมขาเดือกเลยครับ
<laughs> ขั้นแขวนะ
มันเป็นตายอีหลี
ไองานสุรินทร์ก็ได้ที่3ค่ะนี่
ตัวนี้
งานสุรินทร์ได้ที่3งานตะการได้ที่2ค่ะ
โอ
เพิ่นชื่อ้ว่าแม่ดวงดีค่ะ
แม่ดวงดี
ค่ะ
ลูกเจ้าที่ใดครับในท้องมัน
ลูกโตที่4ป่ะค่ะ
สี่ในท้อง อัตลักษณ์เด่นชัด แข้งมีขนคือกันอู้เดือกมันหลายหายแท้
หลายค่ะ
ติดป่าเนาะ
แม่นค่ะ
พี่นะครับมันกินขาเพิ่น
<laughs>
เบื้องหุ่นหวยนี่
นี่
ขาเลย
<laughs> ระวังนะคะข้างหลัง
มันเต่าอยู่บ่ ขาใหญ่แห้ง
ค่ะ
ต้องฝึกบอกคุณครูเวลาไปประกวด
กับมีฝึกกันแน่อยู่ค่ะเพราะว่า
ฝึกเองบ่
แม่นค่ะเพราะบ้านเพิ่นฝึกนะคะฝึกยืน
ฝึกเอง
ฝึกยืนนะคะฝึก
ท่ายืน
ค่ะ
โอ้เพิ่นมีการฝึกอยู่นะครับ
แม่น
บ่ได้ไปเขาโรงเรียนเนาะ
บ่ค่ะ
ตัวนี้ก็บ่ยังบ่ได้เว้าได้เปิดราคาเนาะ
บ่ค่ะ
เปิดตะลูกมันบ่
เปิดแต่ลูกชายเพิ่นค่ะ
เพิ่นมีลูกชายตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาไปชมตัวผลตัวที่จะเปิดราคาเปิดตัวหน่อยเด้อนะครับสองตัวนี่ลูกสาวแม่นี่กับลูกชายแม่นี่นะครับ
แม่นค่ะ
ป๊อดตัวลูกชาย
อันนี้เป็นอ้ายเพิ่นนั้นอยู่22มื้อค่ะ
7 เดือนกว่าๆเบิ่งขาครับ130ไปแล้ว
ค่ะ อันนี้เหล่าอุบลค่ะ พ่อแม่เพิ่น
สายเราอุบลเลือดลอยนะครับ
ค่ะแม่ก็เล่าอุบลพ่อก็เล่าอุบลค่ะ
ไปหมุนยังมาล่ะ คนหลุดหน่อยๆหนาแห้งเด้อ
ค่ะผู้บ่าวเพิ่นสิอยากอายกล้องแหน่จักหน่อย
พอพันอนาคต
ค่ะ
ปาดงามแห้งนะครับ
ค่ะ
ยังกินนมบ่ครับ
ยังกินอยู่เนี่ยค่ะ
ใหญ่แห้งเด้อตัวผู้ ถือว่าเป็นเราอุบลเลือดลอยเนาะ
ค่ะตรง บ่แม่นว่าหย่องนะคะก็ตรงอัตลักษณ์ควายไทยอยู่นะคะ
ตรงเป๊ะเลย
ค่ะสามอ่องข้อ
ได้อยู่ดอกแม่มันระดับ
ได้เบิด
ประกวดอันดับ 2บ่จีหลายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ราคาถามมาเด้อนะครับโทรถาม บ่เว้าเรื่องราคาดอก ให้พี่น้องโทรเอากระสันกับคอมเมนต์อะบ่โทรกับคอมเมนต์ถามเด้อนะครับ
ค่ะ
คอมเมนต์ถามเอา เรื่องของราคานะครับ เปิดอยู่2อันเนาะคุณครู
แม่นค่ะสอง อันน้อยๆนั่นล่ะค่ะ <laughs>
2อันน้อยๆนะครับ คุณครูครับอันแนวโน้ม อยากจะมีหลายกว่านี้บ่ครับหรือจังได
อยากมีคือกันค่ะ
อยากมีได้หลาย
แม่นค่ะ
คือขายออกคือบ่เอาไว้พัฒนาต่อ
มันตอนนี้มันทันได้มีผู้เบิ่งให้ค่ะ
โอ้ยังขาดคนเบิ่งพ่อบ้านก็ไปเฮ็ดงานประจำ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
นี่ก็ไปเฮ็ดงานประจำไผสันเบิ่ง
ค่ะ ก็ปล่อยลวดค่ะนี่เราอ้อมลวดแล้วก็ปล่อย
ปล่อยลวดน้ำไว้ยามมื้อแลงพ่อบ้านยังมาเบิ่ง
ค่ะยามมื้อแลงมาก็มาเอาเพิ่นเข้าคอกเท่านั้นล่ะค่ะ
หลังจากเพิ่นไปหาผู้สาวแล้วเพิ่นก็สิ
<chuckles>
<laughs> เว้าเล่น
แม่นอยู่บ่ฮึค่ะเห็นอยู่ไสแหน่ฮึ
<laughs> เว้าหยอกเลย <laughs> เพราะแม่บ้านมาอยู่เลยมาเสาร์อาทิตย์ผมเว้าเล่นเว้าเล่นนะครับเพิ่นก็สิเบิ่งควายเพิ่นแต่ยามมื้อแลงกับยามมื้อเช้า
ค่ะ ค่ะ ก็คือ
แต่ว่าดีแน่เฮาเนาะคุณครูเฮามีแรงหญ้า
แม่นค่ะว่าแต่อยู่ในนี้มีน้ำให้นอนค่ะ
มีหญ้าให้กินมีน้ำให้นอนมันก็อยู่ได้เนาะแค่นั้น
มีหญ้าให้กินค่ะ ค่ะ
มีห่มให้เซามีน้ำให้นอนมีหญ้าให้กิน
ความสุข ค่ะ ปกติก็บ่ได้ผูกจั่งซี้ล่ะค่ะนี่ก็ปล่อยเพิ่นตามใจชอบโลดนะค่ะ อยากเลาะอยากนอน
จริงๆแล้วการเลี้ยงควายก็บ่ได้ยุ่งยากมากมายกันเฮาวางแผนดีๆหนึ่งมีระบบคอกให้เพิ่นนอนมีน้ำให้เพิ่นนอนมีหญ้าให้เพิ่นกิน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีพื้นที่ให้เพิ่นพอได้เนาะ
แม่นค่ะ
แทบจะบ่ได้ดูแลได้นี่
แม่นผู้ลางคนว่าเลี้ยงยากบ่แม่นค่ะบ่เชื่อดอกค่ะมาเบิ่งโลด มันบ่ได้ยากว่าแต่เราวางแผนวางระบบจั่งซี้ค่ะ
อันดับแรกกันคนที่คิดยากเดือนนึงนะครับคุณครู เอาหน้าไปปลูกหญ้านี่สิบ่เสียหน้าบ่3 ไร่พี่น้องมันขายหลายก็ขายข้าวครับขายหญ้านั่น
เบิดปีพร้อมเด้อค่ะ
เบิดปีพร้อมนะครับ
แม่นค่ะ
แล้วก็เลี้ยงควายเนี่ยนะครับ เบิ่งควาย บ่ได้เว้าขี้ลายนะครับ อันดับ3อันดับ2ถามราคานี่ผมว่าราคา บ่4ประตูกับ Fortuner อะราคามันที่มันราคาใกล้เคียงกัน
ผู้ลางคนว่าโอ๊ยเลี้ยง
เพราะเพิ่นบ่ว่าซ้ำนะครับนี่คือจังแม่นี่เพิ่นก็ยากที่จะว่า ยังบ่ว่าบ่ครับตัวนี้
ยังค่ะ มีคนมาจีบอยู่เดะค่ะแต่ก็บ่กล้าให้เพิ่นย้านเอาคืนมาบ่ได้
หายากในเรื่องของหนึ่งความงามของมันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ระดับอันดับ2นี่เอาว่าง่ายซะ
ค่ะ
เขาจะไปหาใช้ได้ผมว่าบางเทื่อก็ยากเด้บางเทื่อเขาอาจจะมีแต่เขาอาจจะบ่ให้
ค่ะ แม่น
แม่นบ่ครับ
ก็คือเฮาเนี่ยล่ะค่ะเขาเจ้าว่าอิหยังก็มีเงินแต่ก็ซื้อบ่ได้นะคะ
แต่คือเฮานี่นะ แม่นครับพี่
กันค่ะ
ถ้าได้ว่าคือได้ว่าได้ว่าคันบ่ว่าคือบ่ต้องว่า
แม่นค่ะเอาเงินมากองก็บ่ขายผู้ลางคนนะ
แม่นครับ โอ้งามแฮงเด้อตัวนี้
ค่ะ
เอาพี่น้องสนใจเรื่องของลูกเพิ่นเนาะเพิ่นเปิดโอกาสให้อยู่2ตัวนะครับ
ค่ะ
อุบลเลือดลอยกับ ตัวแม่น่ะเนาะ
ค่ะเป็นอันนั้นอุทัยค่ะ
ตอนนั้นสายอุทัย
ค่ะ
มี2ตัวนะครับ คุณแน่นมีหยังอยากจะฝากสุดท้ายจักหน่อยครับสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงควายไทยนี่ ควายมี2อย่างฮะควายกระปอกับควายไทยควายกระปอคือปล่อยน้ำทงควายเลี้ยงแบบสบายๆควายน้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าควาย เคิ้นว่าควายไทยควายใหญ่เนาะเคิ้น
ค่ะ
มันก็จะเลี้ยงแบบนึงแล้วก็คุณค่ามันก็จะบ่คือกันว่าง่ายคือควายพวกนี้บ่ค่อยบ่มีในตลาดนัดเด้อ
หายากค่ะ
ครับหายาก แต่ว่าในอนาคตก็อยากฟังมุมมองว่าสิพัฒนาไปส่ำใดคุณครู
โอ้ค่ะ ก็เลี้ยงควายนะคะก็อย่างแรกเลยใจค่ะอย่าย้านผู้ลางคนก็ย้านโอ๊ยเลี้ยงยากจั่งซั้นจั่งซี้นะคะลองเบิ่งลองเปิดใจเบิ่งซะก่อนนะคะได้เลี้ยงแล้วก็สิรักแต่กี้ก็บ่ได้มักเดะค่ะย้านคือกันเป็นคนย้านควาย แต่พอได้เลี้ยงแล้วก็รักนะคะนี่จับบายจั่งซี้ล่ะค่ะนี่ก็คือ เปิดใจเบิ่งค่ะอย่างแรกเลย
เปิดใจเบิ่ง
แม่นค่ะ
ลองศึกษาเบิ่งเนาะครับเนาะ
อย่าคาแต่ย้าน แม่นค่ะ
แล้วก็ ถ้าควายใหญ่ก็ต้องเข้าใจนำค่ามันสูงซุมื้อนี้
ค่ะ
ก็ต้องเปิดใจเรื่องอยากเลี้ยงก็ต้อง
กล้าลงทุนกล้าเสี่ยง
ยอม กล้าลงทุนจักหน่อยเว้ากันเป็นแปลนนี่แหละไป
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
มันบ่ได้ถูกเด้อตัวนี้นี่เด้อครับนี่
แม่น
ล้านหนึ่งเพิ่นยังบ่กล้าว่านะครับย้านคนมาซื้อเว้าง่ายๆเว้าวันแปลนนี่นะครับ
ค่ะ
อันนี้ผมเว้าต่ำๆเด้แต่เพิ่นบ่กล้าว่าดอกเพิ่นว่าสูงขนาดเพิ่นยังบ่กล้าว่าย้านคนมาซื้อ
ค่ะ
แม่นบ่
แม่นค่ะ
คันว่า2 ล้านมันมีคนมาซื้ออีดีเลยครับคันว่า
แม่น <chuckles>
แม่นบ่
ผู้เพิ่นมักค่ะ
ผู้เพิ่นมักนะครับผู้เพิ่นหาอยู่มันหายากนะครับผมก็เลยว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่
แม่น
โอ้มันมีมูลค่าเด้
แม่นค่ะ
มีมูลค่าแฮงนะครับ
ก็ ถึงบอกว่าต้องเอาที่ใจก่อนค่ะต้องกล้าได้กล้าเสียซะก่อน
เอาที่ใจ แม่นครับ
ค่ะ <chuckles> อย่างแรกเลยผู้เพิ่นสิ
คันเฮามาประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ถามว่าคุณครูพ่องามๆนี่ตัวจัก5-6 แสนนี่กล้าซื้อบ่
ถ้าแม่นอย่างนี้ก็กล้าค่ะถ้าแม่นมักเดะค่ะ
เห็นบ่
แม่นค่ะ
เพราะว่ามาในทางนี่เฮาก็จะฮู้ทิศทางนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เอามื้อนี้
ส่ำ ส่ำเพิ่นนี่ก็ไปจีบจักเท่าใดเทื่อเดะค่ะนี่คือกันค่ะ
เปิดมาเท่าใดตัวนี้
ประมาณ420,000ค่ะ
420,000หลายปีเด้อนะครับ
หลายปีแล้ว <chuckles>
แต่บ่ขนาดนี้นะครับ
ค่ะ
ขนาดน้อยๆเด้ เอาขอบคุณคุณแน่นนะครับมื้อนี้พาให้เยี่ยมชมฟาร์มขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ